สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาลจักรครับ ตอนนี้ผู้ขากำลังเดินทางบนถนนวารีราชเดช มุ่งหน้าสู่เมืองพญาแถนครับพี่น้อง ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำชี แม่น้ำลำทวน เป็นเปรียบเสมือนสายเลือด นะครับผม บ่งบอกถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามนะครับ สืบทอดกันมานะครับผม สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ที่ริมฝั่งแม่น้ำชี บุงน้อยบุงใหญ่นะครับ วิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองยโสธร 250 ฮงเฮืองเมืองยศนะครับผม พอมาฮอดบริเวณงานนะครับ กสิพาพี่น้องไปกราบสักการะบูชาอนุสาวรีย์ นะครับ พระสุนทรราชวงศาหรือว่าเจ้าคำสิงห์นะครับ แล้วพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศบริเวณงานนะครับผม วันนี้ก็สิมีผู้คนมาบริเวณงาน มาเที่ยวงานมากมายนะครับ ก็มีการป้องกันการใส่ผ้าแมสนะครับ ป้องกันเชื้อโควิดเนาะพี่น้อง นะครับ วันนี้สิมีการประกวดนางนพมาศ แล้วก็มีการประกวดเทวบุตรพระร่วงนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศได้เลยครับ
เดี๋ยวเว้ยปลาฉลามใหญ่กินอยู่เด้อใกล้น้ำเด้อ
กรรมการเก็บดอกไม้ได้เลยนะรวบรวม น้องอุ่นครับข้างเวทีนิดหนึ่งครับน้องอุ่นครับ 1 2ครับ12ครับ12ครับ12ยังน้อง ได้แก่หมายเลข นี่นะครับ รอบนี้ผมจะให้เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ได้มอบซองคำถามให้ บุ๋มบุญครับน้องมินไม้ ข้างหน้าสาวงามครับสาวงาม หมายเลข10ขยับนิดนึงลูกคนหน้าเวที
ลอยกระทง ซึ่ง น้องนิดเองรู้สึกภูมิใจ
เยาวชน เราได้รับรู้ว่าประเพณีลอยกระทงนั้นมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว และใน
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะบริหารธุรกิจ
มากที่สุด อย่าใช้น้ำไปในทางที่ไม่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าน้องป๊อปจะอยู่ในสถานภาพไหน อายุเท่าไหร่ นะคะ โรคระบาดอาจทำให้เราใช้ชีวิตได้ช้าลง แต่ไม่ใช่เราจะหยุดใช้ชีวิตเพราะโรคระบาด
ครับ เดี๋ยวรอ ท่านได้ทราบว่า รางวัลของการประกวดพระร่วงวันนี้มีเยอะมากเลยนะครับมีเยอะมากเลย นะครับรางวัลผู้เข้าประกวดก็จะได้ลุ้นกันเยอะมากเริ่มตั้งแต่รางวัลขวัญใจนะครับมอบช่อดอกไม้นี่นะครับ ได้รับเงินรางวัลพร้อมสายสะพาย มีรางวัลขวัญใจช่างภาพนะสายสะพายพร้อมกับเงินรางวัล มีขวัญใจนะขวัญใจก็เทพบุตรเจ้าเสน่ห์ นะผู้ชายดูแล้วอบอุ่นผู้ชายดูแล้วน่ารักน่าอยู่ด้วยน่าทนุน่าค้นหารางวัลพิเศษจากคุณชายน้อยอีก 5,000 บาทครับ และ ตอนนี้กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนนางนพมาศ อันดับ1อันดับ2อันดับ3จะเป็นใคร
เบอร์สองหล่อมาก
แม่ ตอนนี้ก็สนุกสนาน กรรมการก็ทำหน้าที่เต็มความสามารถกราบขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ถ้วยเกียรติยศจากท่านณัฐพลนาคสุข นายกเทศมนตรีเมืองยโสธรพร้อมกับเงินรางวัล ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข นางสาวสุชาวดีบ้านขาวจากชุมชนวัดทุ่ง23ครับ ขยับมาข้างหน้าเลยครับเชิญท่านนายก มอบรางวัลที่3ครับ เงินรางวัล 5,000 บาทนะครับพร้อมกับถ้วยรางวัลนะครับ เกียรติที่เคารพครับอย่าหาว่าผมเรื่องมากเลย เพื่อให้พี่น้องได้ตัดสินอย่างเป็นเอกฉันท์ขอให้สาวงามทั้งสองคนเดินไปหน้าเวทีครั้งหนึ่งปรบมือให้สองสาวงามก่อนครับ หนึ่งในสองคนนี้ครับจะเป็นนางนพมาศในค่ำคืนนี้เดินในรูปเดินนิดนึงครับเดินให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านด้วยครับไม่ว่าจะเป็นนางสาวกนกอรเกียรติจรุพันธ์และก็นางสาวนิตยาสารสิงห์ครับ หลังศาลสี่แยกประชุมหรือเทศบาลครับเกียรติที่เคารพครับน้องป๊อปเดินกลับมาเลยนะครับ ช่วงเวลาที่ทุกท่านรอของพุทธศักราช 2564 ของเทศบาลเมืองยโสธรได้แก่ผู้เข้าประกวด นางสาวกนกอรเกียรติจรุพันธ์ครับหลังศาลสี่แยกประชุม โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญหัวหน้าดาครับมอบมงกุฎและสายสะพายครับให้กับผู้ชนะเลิศเดี๋ยวน้องหมายเลข2หมายเลข1ขยับถอยหลังนิดหนึ่งก่อนนะลูกนะ โอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านในอำเภอเมืองยโสธรท่านอภิรักษ์พ่วงกันก็จะได้มอบถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัล 10,000 บาท
งดงามดังจันทร์ฉายพรางพรายขอบฟ้าไม่คิดว่าจะมา
ครับ สาวแอร์โฮสเตสยโสธรนี่เองครับ ศิษย์เก่าโรงเรียนยโสธรพิทยาคม เน็ตไอดอล To Be Number One ในโครงการของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี
ให้บนโลกนี้ไม่มีใครทำได้เหมือน
To Be Number One เหมือนกันครับ